วันนี้อยู่กับสุดยอดของกระบอกแบบ HollowPlunger Type นะคะ ตอนนี้ ที่ HI-POWER สุดหล่อก็กำลังทำการโยกอยู่นะคะ วันนี้มากับตัวใหญ่ค่ะ ตัวใหญ่เป็นรุ่นของ HI-POWER HollowPlunger RCH606 ค่ะ จริงๆแล้วเป็นรุ่นที่ท่านผู้ใช้งานที่รักตามหารุ่นนี้กันอยู่นะคะ แล้วก็มาเจอที่เราแต่ก็เป็นเรียกว่าเป็นท่านลูกค้า ท่านช่างขาประจำที่ใช้งานกันเป็นประจำอยู่นะคะ HI-POWER RCH606 ตัวนี้มี capacity 60 ตันนะคะ ระยะ stroke 153 มิลนะคะอ้าว 15 เซนโอเค ถ้าได้ระยะ stroke แล้วก็โอเค นะคะ แล้วก็ตัวข้อต่อของตัวนี้นะคะ ข้อต่อที่ใช้จะเป็นข้อต่อของ enerpac แต่จริงๆแล้ว HI-POWER ก็จะมีข้อต่อของ HI-POWER ด้วยนะคะ แล้วแต่ค่ะเรียกว่าท่านผู้ใช้งานสามารถที่จะออเดอร์ของกันได้เลย แล้วก็ในรุ่นของ Hand Pump P902500 วันนี้รีวิวให้เห็นเลยนะคะ ในเรื่องของการใช้งานนะคะ ตัวของ 60 ตันสามารถมีรูกลวงตรงกลางด้วย กลวงมันจะทะลุถึงก้นกระบอกเลยค่ะนะคะเอาละค่ะ วันนี้ก็รีวิวให้เห็นกันก่อนที่จะเอาไปส่งงานท่านผู้ใช้งานที่รัก ตอนนี้ก็คลายน้ำมันเพื่อให้กลับลงแท้งนะคะ แล้วก็สายที่ใช้ก็จะมีสายยาว 2 เมตร ชุด hand pump ของเราเลือกเป็น P902500 เพราะว่า RCH606 เขาใช้ Oil Capacity ถึงปริมาณน้ำมันเมื่อทำงานสุด stroke นะคะ 1,259 ลูกบาศก์นิ้ว ดังนั้นอาจจะต้องมาคำนวณอย่างถ้าสูตรสำเร็จที่เราคำนวณกันสำหรับรุ่น 60 ตันก็คือเราจะดูปริมาตรน้ำมันที่อยู่ในสายเราตี 100 ซีซีใช่ไหมคะ ประมาณสักรวมกันแล้ว 1,300 กว่าลูกบาศก์นิ้ว เสร็จแล้ว เดี๋ยวลองโยกอีกครั้งหนึ่งก็ได้ แล้วก็ตัวปั๊มเราจะมี 2,500 ซีซี อันนี้หมายถึงว่า เราคำนวณจากปริมาณน้ำมันที่กระบอก แล้วก็ตัวสายใช้อยู่คูณอีก 1.5 มันก็ประมาณสัก 2,400 ซีซีนะคะ ซึ่งปั๊ม HI-POWER ในรุ่น P902500 เป็นรุ่นที่พอเหมาะพอเหม็งค่ะ ปั๊มรุ่นนี้โยกง่ายนะคะ และมาตรฐานการผลิตของ USA ค่ะ แล้วก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นในราคาประหยัดด้วยนะคะ วันนี้จะถูกส่งไปใช้งานหนักในโรงงานผลิตเหล็กเลยค่ะ แต่ว่าสำหรับท่านผู้ใช้งานที่รักที่ใช้งานอื่นๆนะคะ ก็จะมีทั้ง HollowPlunger แบบรุ่นเล็กลงมาตั้งแต่ 12 ตัน 20 ตัน 30 ตัน 60 ตัน และ 100 ตันค่ะ ตัวนี้เป็นรุ่นที่ทางช่างผู้ใช้งานที่รักที่เป็นโรงงานเหล็กตามหากันอยู่ แล้วก็มาเจอที่เรา แต่จริงๆก็อย่างที่บอกว่าท่านลูกค้าประจำพอส่งสเปคไปท่านบอกว่าตัวนี้ใช่เลย อันนี้ HI-POWER มากับชุดครบชุดของตัวไฮดรอลิก hand pump แล้วก็ cylinder แบบมีรูกลวงตรงกลางค่ะ RCH606 แต่ทุกรุ่นก็ขายดีหมดเลยนะ วันนี้โรงงานของคุณมี HI-POWER แล้วหรือยังคะ อันนี้จะมีตัวสวมด้วยนะ นะคะ ครบชุดคุ้มชุดค่ะ สวัสดีค่ะ รักๆนะคะ